ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานะครับซึ่งจะมีอยู่สามร่างด้วยกันแล้วก็จะมีการแก้ไขในหลายมาตรานะครับมาตราสำคัญสำคัญก็เช่นมาตราหกสิบแปดที่ว่าด้วยเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญมาตราสอง สองสามเจ็ดนะครับเรื่องของการยุบพรรคมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ว่าด้วยสนธิสัญญาที่ต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภารวมทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ดเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอในการที่จะมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ก็มีข้อกังวลกันเหมือนกันนะครับว่าการจะแตะต้องหรือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นทั้งฉบับหรือรายมาตรานั้นก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งของคนในสังคมหรือไม่นะครับถึงแม้ว่าในมาตราหลักๆที่ได้มีการยื่นกันในวันนี้นั้นฝ่ายการเมืองเองส่วนใหญ่จะเห็นด้วยที่จะให้มีการแก้ไขแต่บางมาตราอย่างมาตราหกสิบแปดที่ว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญหรือมาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่จะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดนั้นก็คงจะมีความขัดแย้งกันต่อไปจากนี้เหมือนกันนะครับรายการฟันธงในคืนนี้เราจะมาดูนะครับว่าเหตุผลความจำเป็นในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้นมีความจำเป็นแค่ไหนอย่างไรนะครับจะพูดคุยกับคุณดิเรกถึงฝั่งนะครับเป็นสมาชิกวุฒิสภาสายเลือกตั้งของจังหวัดนนทบุรีเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ การยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญของบรรดาสมาชิกรัฐสภาในวันนี้นะครับเป็นการแก้ไขรายมาตรานะครับซึ่งมีหลายมาตราด้วยกันนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในลักษณะนี้จะนำมาซึ่งการสร้างความเข้าใจและนำมาซึ่งความขัดแย้งในสังคมไทยหรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านดิเรกถึงฝั่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาสายเลือกตั้งของจังหวัดนนทบุรีและท่านเป็นอดีตประธานคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปการเมืองและการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยสวัสดีอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้นประโยชน์เพื่อใครนะครับหรือว่าใครได้ใครเสียนะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้าส่วน เอส เอ็ม เอส ก็เหมือนเดิมนะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พูดถึงเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนแค่ไหนอย่างไรเพราะว่าเราก็พูดกันถึงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็กังวลกันทุกครั้งนะครับเวลาจะแตะไม่ว่าจะแก้เป็นรายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับเรากลัวว่าจะนำมาซึ่งความขัดแย้งรอบใหม่ของสังคมไทยแต่ทางบรรดาสมาชิกวุฒิสภาและก็ทางสสในวันนี้ในส่วนของฝากรัฐบาลนะครับสามร้อยกว่าคนเนี่ยที่ลงชื่อกันแล้วก็เสนอร่างนี้ขึ้นมาเนี่ย มีความจำเป็นเร่งด่วนต้องต้องเร่งแก้ในในมาตราต่างๆที่ว่ามานี้ไหมครับ
ครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับรายมาตรานั้นเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากที่ รัฐบาลได้เสนอมาตราสองเก้าหนึ่งแก้ไขแล้วก็ผ่านวาระหนึ่งไปแล้ว
ครับ อือฮึ
ผ่านวาระสองไปแล้วพอไปถึงวาระที่สามที่จะลงมติในวาระที่สาม เราก็ถูกสวกลุ่มหนึ่งได้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับ ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการแก้สองเก้าหนึ่งนั้นเนี่ย จะทำลายระบอบประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่นะครับ
ครับครับ
และก็ศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้อะไรต่างๆไปหลายประการทำให้การลงมติในวาระที่สามนั้นต้องหยุดชะงักลง
อืมครับ
คงจำกันได้นะฮะตรงนี้
ครับใช่ฮะ
หลังจากที่การลงมติในวาระที่สามหยุดชะงักลงไปนั้นเนี่ย รัฐบาลเองก็ พยายามที่จะหาทางออกว่ามันจะออกอย่างไร
ครับ
ที่จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมันเดินไปได้เพราะรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเราต้องยอมรับว่ามันเป็นที่มาของความขัดแย้งมาตั้งแต่เดิมแล้ว
อืม
พอเริ่มต้นที่จะแก้รัฐธรรมนูญก็มีปัญหากันมาตลอด
ครับ ครับ
ลุกลามมาใหญ่โตเกิดความเสียหายกับบ้านเมืองมาเยอะนะครับ ตรงนี้เองที่เป็นที่มาว่า สืบเนื่องจาก การไม่ได้ลงมติในวาระสามคราวนั้นรัฐบาลก็เลยหาทางออกด้วยการเชิญ
อือฮึ
นักวิชาการ
อืม
หลายท่านมีทั้งอาจารย์สมบัติ
ครับ
ธำรงธัญวงศ์ท่านอาจารย์โคทม
อืม
อาจารย์จากมหาวิทยาลัยอีกหลายๆท่านรวมทั้งผมด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้เสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้
อือฮึ
ในในนามของคณะกรรมการสมานฉันท์
ครับ
และก็ในฐานะที่เป็นนักวิชาการส่วนหนึ่งของวุฒิสภาด้วย
อือฮึ
ก็เลยไปร่วม
อืม
คุยกับรัฐบาล
ครับ
แล้วคุยกันมาหลายรอบนะครับว่าเอ๊ะจะหาทางออกยังไงกันที่จะให้
อะฮะ อืม
บ้านเมืองมันเดินไปได้
ครับ
หาทางออกอย่างไรที่จะให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมันเดินไปโดยที่ไม่เป็นปัญหาและก็อำนาจของสามฝ่ายรัฐสภาก็ตาม
อืม
นะฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารก็ตามให้มันอยู่คงได้
อา ครับ
ประชุมกันหลายครั้ง
อือฮึ
นะครับในแต่ละครั้งนั้นเนี่ยในที่สุดผมก็เสนอในที่ประชุมว่า วิธีที่ดีที่สุด ที่จะหาทางออกที่จะทำให้เกิดความประนีประนอมมากขึ้นก็คือเราแก้รายมาตราเสีย
อา ครับ
และการแก้รายมาตรานั้นเนี่ยผมได้เสนอไว้ว่า
ครับ
ให้ไปหยิบเอาหกประเด็นที่ผมได้เสนอไว้ให้แก้รายมาตรานั้นก่อน
ครับ
เอามาพิจารณาก่อน
อือฮึ
แล้วแก้กันไป
ทำไมต้อง หก ประเด็นที่เคยเสนอไว้ครับ
เหตุที่ต้องเสนอไว้หกประเด็นก็เพราะว่า ในหกประเด็นนั้นเนี่ย มันได้รับความเห็นชอบมาจากฝ่ายค้าน
อืม
ฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ในขณะนั้น
อือฮึ
และก็นักวิชาการ
อืม
วุฒิสภา
ครับ
คือมันเห็นพ้องต้องกันมาแล้วในหกประเด็น
ครับ
เมื่อคณะกรรมการสมานฉันท์ได้ทำในส่วนนี้ไว้
อืม ครับ
และก็ในหกประเด็นนั้นเนี่ยผมกลับเรียนนี้นะครับว่า ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ได้แก้ไปสองประเด็นแล้ว
อืม
เพราะมันมีการแก้ไขแล้วในหกประเด็นนั้นนำทางไปแล้วว่าแก้รายมาตรามันสามารถเดินไปได้
ครับ ครับ
ผมก็เลยเสนอกับรัฐบาลว่า ถ้าให้ดีเนี่ยเราแก้รายมาตรา
อือฮึ
อย่างนี้ดีกว่าเป็นทางออกที่น่าจะละมุนละม่อมที่สุด
อืม ครับ
และก็ในหกประเด็นที่เราเสนอไว้
ครับ
นะครับ
แต่ว่ารายมาตราที่เสนอไปเนี่ย ก็ยังคงมีข้อถกเถียงกันค่อนข้างมากเหมือนกัน อย่างมาตรา หกสิบแปด มาตรา หกสิบแปด ที่จะต้องมีการเกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ จะต้องผ่านอัยการก่อน แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่ามันมีข้อขัดแย้งกันอยู่ในสังคม ทีนี้จะทำอย่างไรครับ
ความจริงความจริงเนี่ยประเด็นนี้เราไม่ได้โชว์มาตราหกสิบแปดเป็นหลักอะไรหรอกเพราะมาตราหกสิบแปดเราแตะต้องน้อยมากนิดหน่อยเอง
ครับ อือฮึอืม
หลักๆก็คือว่าเราไปดูที่มาตราสองสามเจ็ดเรื่องของการยุบพรรคนะฮะ
ยุบพรรคอาอันนี้เห็นเห็นร่วมกัน
แล้วมันบังเอิญ
ครับ
เรื่องของการยุบพรรคเนี่ยมันก็ไปโยงมาสู่มาตราหกสิบแปดด้วย
ครับ
แล้วก็บังเอิญเองนั่นแหละ มาตราหกสิบแปดเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ในการยื่นที่ที่สมาชิกวุฒิสภาเขายื่น
ครับ
ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ยื่นผ่านอัยการสูงสุด
อือฮึอือฮึ
เขาไปยื่นผ่านศาลรัฐธรรมนูญเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งหลายฝ่ายก็ค้านว่า ในมาตราหกสิบแปดเดิมนั้นเนี่ย มันชัดเจนต้องยื่นให้อัยการสูงสุดนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันมาโดยตลอด
อืม ครับ ครับ
ในที่สุดเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่า ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้
อา
ในขณะที่หลายๆฝ่ายก็ยังกังขาและก็ยัง
ครับ
ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันชัดเจนในตัวรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจน
อา ชัดเจนว่าจะต้องผ่านอัยการเท่านั้น
ผ่านอัยการ
อา
สูงสุดนะฮะต้องผ่านอัยการสูงสุดแต่ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าสามารถโดยตรงผ่านศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ ครับ อา
มันก็เลยเป็นที่กังขาไงครับ
อาแต่ทีนี้พอแก้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะนำมาสู่ข้อกังขาความขัดแย้งอีก
ครับ อย่างนี้นะครับ
หรือแม้แต่ครั้งมีคนเสนอบอกว่าอาจจะต้องมีการถูกยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกทีก็ได้
อ๋ออ๋ออย่างนี้นะครับ ด้วยความที่มันคลุมเครือในมาตราหกสิบแปดเดิม
ครับ
จนทำให้เราตีความกันออกไปแล้วนักกฎหมายตีความไม่เหมือนกันนะขณะนี้ก็ยังมีจำนวนไม่ใช่น้อยที่ตีความว่าศาลรัฐธรรมนูญรับไม่ได้
อา
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเขาตีว่ารับได้มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขัดแย้งไง
ครับอา
เกิดเป็นประเด็นขัดแย้งเกิดความคลุมเครือเกิดความไม่แน่นอนเพราะนั้นเนี่ย พอมันเกิดประเด็นขัดแย้งอย่างนี้เราก็จำเป็นที่จะต้อง แก้ปัญหาเสียให้มันชัดเจนเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ อา อ๋อครับ
นะครับ ผมย้อนไปดู เจตนารมณ์ของคนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดนี้เนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องคมชที่ที่มีคณะของเขา
ใช่ครับ อะฮะ
ในสนชที่เขียนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ผมย้อนไปดูเจตนารมณ์เดิมของเขาเนี่ยไปหยิบเอาเจตนารมณ์มาดูชัดเจนเลยครับเขาเขียนไว้ว่าจะต้องผ่านอัยการสูงสุด
อา
นั่นคือเจตนาในการร่างมาตราหกสิบแปด
ครับ ครับ
ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมาตีความว่าไม่ต้องผ่านมันก็เลยแตกกันเป็นสองฝักสองฝ่ายหลายฝักหลายฝ่ายซึ่งผมเองขณะนี้ก็ยังตีความอ่านรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดเดิมผมก็ยังยืนยันว่ามันต้องไปผ่านอัยการสูงสุด
อืมๆครับ ครับ ใช่ครับ เพราะงั้น
เพราะนั้นตรงนี้แหละมันคลุมเครือไง
เพื่อที่จะให้ความชัดเจนก็ให้มีการพิจารณาในมาตรานี้เสียใหม่ครับ
ชัดเจนขึ้นนะครับ เราก็เลยเขียนไว้ในมาตราหกสิบแปดที่เราแก้ไขใหม่นั้นเนี่ย
หกสิบแปดว่า
ให้ยื่น ผ่านอัยการสูงสุด
อา ครับ
แล้วอัยการสูงสุดก็เมื่อพิจารณาแล้วนะก็เสนอศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการต่อไปเราไม่ได้ไปลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่านอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดเสนอถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยตัดสินยังไงหรือจะนำไปสู่การยุบพรรคทำได้เต็มที่
ครับ แต่ข้อข้อโต้แย้งบอก
ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ข้อโต้แย้งบอกว่ามันเป็นการตัดสิทธิ์ของประชาชน ประชาชนมีหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
อันนี้คนละเรื่องเลยนะ
ครับ
ถ้าจะพูดกันไปแล้วถ้าตัดสิทธิ์ของประชาชนเนี่ยไอ้มาตราอื่นๆที่ที่มาโอ้โหมันตัดสิทธิ์ประชาชนไปเยอะแยะเลย
ครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยการยื่นศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของนักการเมืองต่อนักการเมืองที่จะ มีปัญหาการตีความตัวบทกฎหมายกันที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประชาชนโดยตรงนั้นมันแทบจะไม่กระทบเลย
อืม ครับ อา ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่จะเสนอศาลรัฐธรรมนูญนั้นส่วนใหญ่
อืม
นักการเมืองต่อนักการเมืองเท่านั้น
ครับ อา ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้มันชัดเจนนั้นมันเป็นเรื่องของความถูกต้องที่ว่าอย่าเขียนกฎหมายให้คลุมเครือ
ครับๆอา
ถ้าเขียนคลุมเครือเดี๋ยวทะเลาะกันเราพูดกันไม่รู้เรื่อง
ส่วนมาตราสองสามเจ็ด เรื่องยุบพรรคนี่ก็ชัดเจนว่ายังไงครับที่เราเสนอแก้
มาตราสองสามเจ็ดนั้นเนี่ยนะครับ
ยกเลิกไปเลยหรือยังไงครั
เราไม่ยกเลิก
บ? อะฮะ
แต่เราไปเลิกในวรรคที่สองเสีย
อืม
คืออย่างนี้ครับมาตราสองสามเจ็ดเนี่ยผมพูดมาตลอดว่าตั้งแต่เรา ทำเรื่องสมานฉันท์แล้ว
ครับ
มาตราสองสามเจ็ดที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขนะครับก็คือว่าในมาตรานี้มันไปลงโทษผู้ที่ไม่ได้กระทำความผิด
อืม
ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
คนที่ไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยไปถูกลงโทษ
ก็โดนไปด้วย อา
มันไม่มีกฎหมายในโลกไหนที่คนไม่ทำความผิดแล้วไปถูกลงโทษหรอกครับ
ครับ อืมครับ
อันที่อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยไปยุบพรรค
อืม
ความผิดในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของของของการยุบพรรคเลย
อือฮึ
โดยปกติแล้ว ใครทำความผิดก็ลงโทษคนนั้น
คนนั้น อืม
แล้วไปลงโทษยุบพรรคด้วย
อืม
การยุบพรรคการเมืองเนี่ยท่านท่านทราบไหมครับว่า
ครับ
พรรคการเมืองเนี่ย มันเป็นกระบวนการเป็นสถาบันในการเมืองที่เราต้องพัฒนาให้เข้มแข็ง
ครับ
ไม่ใช่ยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีกนะครับเพราะหลักของกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ยพรรคการเมืองถือเป็นหัวใจสำคัญส่วนหนึ่ง
อืม ครับครับ อา ใช่ครับ ทีนี้มาตราหนึ่งเก้าศูนย์
นะฮะ ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ เรา เราแก้อย่างไร
อ่ะอย่างนี้นะฮะประเดี๋ยวผมจะสรุปก่อนว่า
อันนี้ เดี๋ยวอาครับ
สรุปก่อนว่าในการแก้ไขคราวนี้
รายมาตรา
นะฮะเราก็ในการแก้ไขรายมาตราคราวนี้นะครับ เราจะแก้ในสามประเด็น
ครับ
ประเด็นแรกคือเรื่องของการยุบพรรค
อา
ซึ่งจะบวกมาตราสองสามเจ็ด กับมาตราหกสิบแปดเข้าไปด้วย
หกแปด ครับ
นะฮะซึ่งผมอธิบายเรื่อง
หกแปดไปแล้ว
มาตราสองสามเจ็ดแล้วหกแปดไปแล้ว
อา ครับ
อันที่สองคือเรื่องมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อา ร้อยเก้าสิบ
เรื่องของการเซ็นสัญญาที่จะต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมของรัฐสภา
ครับอา
ประเด็นที่สามคือเรื่องของที่มาของสว
อะฮะ
ก็เรื่องปลดล็อกสวให้สวมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งต่อได้อีก
อา
และก็จำนวนสว มาจากการเลือกตั้งกี่คน
อา ครับ
อะไรประเภทนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละประเด็น
อืม ครับ อา ทีนี้เมื่อกี้
นะครับ
สอง ประเด็นไปแล้ว สองสามเจ็ด กับ กับหกแปด
หนึ่งประเด็นคือยุบพรรคก็คือสองสามเจ็ดกับหกแปด
อายุบพรรคแล้วก็รวมหกแปด อา ที่ หนึ่งเก้าศูนย์
ที่หนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์นั้นเนี่ย นะครับมาตรานี้เนี่ย เมื่อรัฐธรรมนูญปีห้าสิบออกมาเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่เราจะต้องเซ็นสัญญา กับต่างประเทศในเรื่องของการค้าการเศรษฐกิจการสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
จะต้องไปขออนุญาตในรัฐสภาหมดทุกเรื่อง
อือฮึ อืม
ซึ่งแต่เดิมในอดีตไม่เคยมี
ครับ
นะครับจะมีอยู่ก็เรื่องของการที่จะเป็นเขตของการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตหรือเป็นเรื่องของการทำศึกสงครามหรือเป็นเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้
อือฮึ ครับ
เราก็ไปขอขอความเห็นชอบในรัฐสภาแต่พอมาถึงรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั้นเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบโอ้โหต้องไปขออนุญาตทุกชนิดเลย
ครับ อืมครับ
ปัญหาก็เกิดขึ้นคืออะไรครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือเรื่องไปค้างอยู่ใน
อืม
รัฐสภาไม่ใช่น้อย
ครับ
นะฮะปัญหาที่สอง เมื่อค้างอยู่ความล่าช้าในการที่เราจะทำประโยชน์หรือจะเซ็นสัญญากับต่างประเทศเพื่อนำผลประโยชน์จะนั่งเชิงเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เอ่อเข้ามาสู่ประเทศเราเนี่ยเราก็เสียประโยชน์ไปล่าช้าไป
อา ครับ เสียโอกาสไปด้วยครับ
ประการที่สามก็คืออะไรซึ่งมันเป็นเรื่องของความเร่งด่วนและเป็นเรื่องความลับเนี่ยที่เราจะต้องชิงไหวพริบชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อ๋อ ครับ
ระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเราเอากรอบอันนี้ไปเข้าสภาซะก่อนพอกรอบเข้าสภาเนี่ย
มีการ
ทำไมรู้ไหมครับเรื่องมันเปิดเผยหมดแล้ว
อา ถกเถียงกัน
นะครับ
วิจารณ์กันครับ
เรื่องมันออกไปหมดแล้วเพราะสื่อเร็วใช่ไหมครับเพราะสื่อเร็วเนี่ยรู้ไปทั่วโลกแล้วเท่ากับว่า
อืม ครับ
เราเนี่ยเอาเอาไตเราไปเปิดเผยหมดแล้ว
อาครับ
ในขณะเดียวกันเราไม่รู้ไตของคนอื่นเขา
อืม
มันก็เลยทำให้ให้เราเนี่ย
อา
ไม่รู้เขาแต่เขารู้เรา
ครับ เราก็เสียเปรียบ
มันก็เสียเปรียบนะฮะและตรงนี้เองเนี่ยเราก็เลยมองว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ตาม
ใช่ครับ อือฮึ
มันจะต้องเกิดปัญหาอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม
เกิดความอึดอัดเกิดอะไรต่างๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
แม้ว่ากระทรวงต่างประเทศนะครับบอกว่าท่านครับบอกท่านรัฐมนตรีว่าสัญญาอย่างเนี้ยเคสอย่างเงี้ยไม่เข้า
อืม
ไม่เข้าหลักของมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบหรอก
ครับ
ท่านเซ็นได้เลย
อืม
ไม่มีรัฐมนตรีท่านไหนเซ็นนะครับ
กล้า <laughs> ไม่คีไม่มีใครกล้าเซ็น
ไม่กล้าเซ็นเพราะว่า
ครับ
ถ้าเซ็นแล้วเนี่ยถูกฟ้อง
อาใช่ครับ
ถูกถอดถอน
อืม ๆ
ก็เลย
ครับ
กลัวกันไปหมด
อา ครับ
เลยทำอะไรไม่ได้
ครับ
รัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยท่านก็เห็นด้วยเมื่อผมเสนอให้แก้ท่านก็แก้ไปแล้วนะสองประเด็น
ครับ อืมอือฮึ
นะฮะ
ครับ
ท่านแก้ไปแล้วสองประเด็น
เรื่องของเขตเลือกตั้งใช่ไหมครับ?
เรื่องเรื่องของสสก็เรื่องร้อยเก้าสิบไง
อาเรื่อง อา ครับ
ผมเสนอไว้หกประเด็น
อะฮะ
ต้องทบทวนไหมฮะว่าหกประเด็นอะไรบ้างอีกทีไหม
ครับอา ครับอา ลอง ลองสั้น ๆ ครับ
นะสั้นๆหกประเด็นหกประเด็นแรกคือเรื่องของการยุบพรรค
ครับ
การลงโทษบุคคลที่ไม่ได้ทำความผิด
อา
อันที่สองคือมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่แหละที่ขอ
ครับ อา ใช่ครับ
อนุญาตรัฐสภา
ครับ
อันที่สามคือที่มาของสส
อะฮะ
สสนี่เราเสนอให้เป็นเขตเล็ก
อาครับ
เขตเดียวเบอร์เดียวก็ถูกแก้ไปแล้ว
ซึ่งแก้ไปแล้วครับ
อ่า อันที่สามที่มาของสว
อา อันยังไม่แก้อาครับ
ยังไม่ได้แก้นะฮะ อันที่สี่มาตราสองหกห้า
อ๋อ อันนี้ก็
คือการดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะของนักการเมือง
อ๋อครับของนักการเมือง
และก็มาตราที่สองหกหก
อา อันนั้นแก้ไปแล้ว
ห้ามไม่ให้นักการเมืองเข้าไปก้าวก่ายงานของข้าราชการประจำยังไม่ได้แก้
อัน ยังไม่ได้แก้อ๋อซึ่งก็ต้องแก้ในคราวนี้ด้วยเหมือนกัน
นะครับยังไม่ได้แก้ คราวนี้เรายังไม่ได้แตะต้องตรงนี้คราวนี้เราแตะต้องสามประเด็นเองในหกประเด็นนั้นเนี่ย
อ้าว อ๋อครับ
เราจะแตะต้องเพียงสามประเด็น
อือฮึ
สามประเด็นที่เราจะขอแก้เนี่ยหลักๆก็คือหนึ่งมาตราสองสามเจ็ด
เรื่องยุบพรรค
บวกหกสิบแปดไปด้วยเพราะเป็นเรื่องการยุบพรรคเช่นเดียวกัน
อา ใช่ครับ
นะครับและก็หนึ่งเก้าศูนย์
อา
เหตุที่ต้องมาแก้หนึ่งเก้าศูนย์อีกเพราะว่าท่านนายกอภิสิทธิ์แก้ไปคราวนั้นมันก็ยังไม่ชัดเจนไง
แก้ประเด็นไหนครับตอนนั้น?
ในในหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยท่านแก้ไปแล้วส่วนหนึ่งแก้ไปแล้วฮะแก้ไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ อ๋อ
พวกผมเนี่ยลงมติโหวตให้ท่านไปแก้ไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยัง
ครับ อะฮะ อือฮึ
ยังไม่ชัดเจนไงฮะ
อ๋อ
ยังไม่ชัดเจน
ครับ อา
นะครับแล้วก็ในนั้นเขียนไว้ว่าให้ออกกฎหมายลูกก็ไม่ได้ระบุว่าต้องออกกฎหมายภายในเมื่อไหร่
ครับ ครับ อาครับ
มันก็ติดเหมือนเดิม
ทีนี้ ประเด็นมาตราสำคัญที่สุดก็คือ
นะฮะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด เรื่องของการที่จะให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ไม่ได้เกี่ยวหนึ่งเจ็ดเจ็ดไม่ใช่อ่าฮะ
อา โทษ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อย่างนี้ครับ
โทษ
อย่างนี้นะฮะที่เราเสนอแก้ใหม่เนี่ยสามประเด็น
ครับอา
สองสามเจ็ดบวกหกแปดหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็ที่มาของสว
ครับ ที่มสสวนี่อยู่ในมาตราไหนนะฮะ
อ่า
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
มันตั้งแต่หนึ่ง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 สอง
อ๋อ ไปถึง หนึ่งหนึ่งเจ็ด เลย
ไปถึงหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปถึงหนึ่งสองศูนย์มันรวมแล้วมันหลายหลายมาตราเพราะมันโยงกันไงฮะ
อ๋อ คือแก้หมดเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ อ๋อ
สรุปว่าเรื่องที่มาของสวมันอย่างนี้ครับเราเสนอไว้ในแนวทางของคณะกรรมการสมานฉันท์นั้นเนี่ยให้มีสวมาจากการเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็จำนวนสองร้อยคน
ครับ
นะครับและก็ผมได้ชี้แจงเพิ่มเติมไปชัดเจนว่าสวสรรหาที่มีอยู่ให้เขาอยู่ให้ครบวาระ
อืม
ห้ามไม่ตัดเขาทิ้ง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นแนวทางที่เราเสนอไว้ให้
อืม
นะครับให้มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียวเพื่อจะให้เข้าสู่กระบวนการของ
ครับ
การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ที่มันถูกต้องสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้มาคราวนี้นะฮะพอเรามาพิจารณาในเรื่องของสวเนี่ยก็มีกรณีถกเถียงกันเยอะแยะเลยนะครับว่าเราจะเสนอยังไง
อือฮึ
นะมีผู้เสนอว่าให้ตัดสวสรรหาหมดวาระไปพร้อมกับสวเลือกตั้งทีเดียว
อืม
ผมก็ค้านว่าผมไม่เห็นด้วย
ครับ
ผมมีเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยก็คือว่าเราก็ยึดหลักของการปรองดองเพราะผมในฐานะที่เป็นประธานสมานฉันท์อยู่ก็พยายามประนีประนอมทุกทาง
ครับ อือฮึ
ผมก็บอกกับเขาว่าเมื่อรัฐธรรมนูญให้เขาอยู่ให้เขามีวาระอยู่แล้วเขาเข้ามาเป็นสวแล้วไม่ควรไปตัดเขาครึ่งครึ่งกลางๆ
อืม
ควรให้เขาอยู่ให้ครบวาระเมื่ออยู่ครบวาระแล้วเมื่อหมดวาระแล้วก็จบลงไป
ครับ
นะครับก็เหลือแต่สวเลือกตั้งอย่างเดียวสองร้อยคน
อือฮึ
นะครับผมก็ทักท้วงตรงนี้ไว้ในที่สุดหลายฝ่ายก็เห็นด้วย
อืม
นะฮะ
ครับ
ต่อมามีผู้เสนออีกว่าถ้าอย่างนั้นเอาสวเลือกตั้งขยายเวลาไปให้หมดพร้อมกับสรรหาเลยทีเดียว
ครับ
มันก็จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายเลือกตั้งกันอีกตอนนี้
อืม ครับ ครับ
ผมก็ไม่เห็นด้วยอีก
อืม
ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าเมื่อสวเลือกตั้งอยู่ครบหกปีแล้วเนี่ยจะขยายออกไปมันชัดเจนว่าขยายไปเพื่อเพื่ออยากให้ตัวเองได้ได้ยืดอายุออกไป
อืม ครับครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่วิถีประชาธิปไตย
อะฮะ
สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้สวเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับปลดล็อกก็คือสามารถเลือกได้เหมือนสส
อา
สสไม่มีวาระเห็นไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสวมาจากการเลือกตั้งของประชาชนมันก็ไม่ควรจะมีวาระ
อืม
ทีนี้มันมีข้อที่มีปัญหากันในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือว่า สวเลือกตั้งเนี่ยตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั้นเป็นได้วาระเดียวแต่สวสรรหาที่เลือกจาก คนเพียงจดคนนั้นเป็นได้สองวาระ
อา อืมครับใช่ครับ
เอาท่านท่านท่านลองนึกภาพดูสิครับว่า
ใช่ครับครับ
มันอะไรกันเนี่ยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยแต่คนที่ชาวบ้านเลือกกันทั้งประเทศเนี่ย
อืม อือฮึๆ อืม
มันอยู่วาระเดียว
ครับ
นะฮะจบแล้ว
อือฮึ
แต่ไอคนที่เลือกมาจากคนเจ็ดคนเนี่ย เขาบอกว่าอยู่ได้สองวาระนี่เขาอยู่มาวาระที่สองแล้ว
ครับ ครับ ครับ
มัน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 เห็นชัดเจนว่ามันมันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม
ทีนี้พอ พอพอแก้ออกมาก็คือเลือกตั้งทั้งหมด
ทีนี้สรุปแก้เป็นอย่างนี้ครับนะครับ
ครับ
พอพวกสวเลือกตั้งหมดวาระนั้นเนี่ยเราก็เสนอให้มีการเลือกตั้ง
ใหม่
สวใหม่สองร้อยคนเลยทีเดียว
อา สองร้อยทีเดียวไปเลยอ๋อแล้วสรรหาก็คือ
ใช่ครับ อย่างนี้ฮะเลือกตั้งสองร้อยคนทีเดียวเลย
ครับ
โดยใช้สัดส่วนประชากรของแต่ละจังหวัดเป็นจำนวน
ส
สัดส่วนในการเลือกตั้งสวว่าจังหวัดละจะตกกี่คนกี่คนกี่คน
ส อืมครับ
โดยใช้สัดส่วนของประชากร
ครับ
หลักเดิมเราเนี่ยเคยใช้ สามแสน คนต่อหนึ่งคน
อืมๆ
ประเดี๋ยวนี้อาจจะ สามแสน กว่าเพราะประชากรมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็แล้วแต่ละใช้สัดส่วนอย่างเงี้ยนะครับส่วนสวสรรหาเจ็ดสิบสามคนที่มีอยู่นี้เราให้เขาอยู่ต่อ
ครับ ครับ
อยู่ไปจนกระทั่งถึงเขาหมดวาระ
จน อ๋อที่เป็นสวสรรหาเนี่ยนะครับ
ก็หมด หาแล้วก็หมดสภาพกันไป
อ๋อครับ
ก็เหลือแต่สวเลือกตั้งสองร้อยคนแต่เพียงอย่างเดียว
อืมๆครับ นี่คือปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาก็คืออาจจะมีคนตั้งคำถามว่าเราเคยมีสวผ่านการเลือกตั้งมาทั้งหมดแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสภาเหมือนกันเป็นสภาผัวสภาเมียอะไรต่างๆที่ก็มีการพูดกันจะกลับมาสู่ปัญหาซ้ำรอยเดิมไหมครับ
มันมันมันคนละอย่างกันเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ สองร้อยคนที่เราเลือกตั้งมาอย่างเดียวเราก็ยังคงเราไม่ได้แก้ที่เกี่ยวกับญาติพี่น้อง
ครับ
ลูกเมียลงได้เลยเราไม่ได้แก้เราไม่ได้ไปแตะต้อง
ครับ
เราเพียงแก้ว่าให้เขาสามารถลงเลือกตั้งได้
อืม
ต่อเหมือนอย่างที่
ครับ
สสเขาไม่มีวาระ
อือฮึ
อย่างที่ผมได้เปรียบเทียบให้ฟังนะว่าสวเลือกตั้งเนี่ยประชาชนเลือกอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอยู่ได้หนึ่งวาระแต่สวสรรหาคนเจ็ดคนเลือกอยู่ได้สองวาระลองไปเทียบกันดูสิครับว่า
ครับ อือฮึ อืมๆครับครับ
ว่า ความชัดเจนตรงนี้มันเป็นอย่างไร
ครับทีนี้ทำอย่างไรถึงจะไม่ได้มีการไม่ไม่ไม่มีการหยิบเอาประเด็นพวกเนี้ยไปนำไปสู่การสร้างความขัดแย้งอะไรต่างๆอีกเราจะเริ่มทำความเข้าใจในมาตราที่มีข้อถกเถียงกันอยู่ได้อย่างไรครับ
ก็ก็อย่างนี้ครับณเวลานี้เนี่ยผมก็ใช้สื่อเนี่ยอย่างที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับว่า
ครับ ครับ
แนวทางที่คณะกรรมการสมานฉันท์ได้เสนอไว้นั้นเนี่ยมันเห็นชอบกันมาแล้วทุกฝ่าย
อือฮึ
รวมทั้งนักวิชาการด้วย
ครับ
มันเราหยิบตรงนั้นมาทำ
อือฮึ
เรายังไม่ได้ไปเอาตรงอื่นเลยตรงนั้นมันเห็นชอบกันแล้วมันน่าจะเดินไปได้ด้วยดีเราก็ทำความเข้าใจอย่างนี้ที่เราพยายามพูดให้ฟังว่ามันไม่เป็นธรรม
ครับ อือฮึ อืม
มันเป็นที่มาของคำว่าสองมาตรฐานการที่ไปลงโทษคนที่ไม่มีความผิด
ครับ อือฮึ
การที่ไปยุบพรรคเขาแล้วยุบแล้วยุบอีกเนี่ยมันขัดกระบวนการประชาธิปไตยอย่างแรง
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วการที่สว เลือกตั้งอยู่ได้วาระเดียวสวสรรหาอยู่ได้สองวาระนั้นมันมันเป็นความที่ที่ทำให้เกิดเป็นความเป็นสองมาตรฐานทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
และเป็นที่มาแห่งการขัดแย้งอย่าไปให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
อือฮึ อืมครับ
เอากระบวนการประชาธิปไตยเข้าไปจับเสียปล่อยครับประชาชนเขาจะเป็นคนเลือกเอง
อืม
ไอ้ที่พอหมดวาระสองสองหมดวาระไปแล้วเนี่ยให้สิทธิ์ลงต่อได้อีกเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะได้เข้ามานะครับ
อืม
ไม่ใช่หมดวาระแล้วเขาได้ต่อไม่ใช่นะครับ
ครับ อือฮึ
ประเดี๋ยวเขาลงต้องไปสมัครแล้วประชาชนจะไปเลือกกันเอง
อา ครับคำถามจากทางบ้านหรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นความคิดเห็นนะครับ
นะครับ
ก็อยากที่ให้รัฐบาลนั้นทำความเข้าใจ หมายถึงว่าทางสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายที่ยื่นกันไปในวันนี้ทำความเข้าใจให้ประชาชนอย่าให้เกิดความขัดแย้งขึ้นอีกนะฮะเป็นเป็นความเห็นแล้วก็ในเรื่องของการที่จะทำให้กระบวนการยุติธรรมมีความยุติธรรมมากขึ้น
ครับ ครับ ครับครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็คงเป็นประเด็นที่ต้องคุยกันต่อ มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่ามาตรา หกสิบแปด จำเป็นจะต้องแก้ไหม หรือว่าทำไมจะต้องแก้
เราเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องอธิบายอีกที
เหตุที่เราแก้เนี่ย
ครับ
ท่านฟังดีๆนะฮะเหตุที่เราต้องไปแก้มาตราหกสิบแปดนั้นเนี่ยเพราะมาตราหกสิบแปดเดิมมันตีความกำกวม
อืม ครับท่านก็
มันเป็นความคิดของคนสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยอย่างเวลาผมเนี่ยผมยังยืนยันว่ามาตราหกสิบแปดเดิมเนี่ยน่าจะต้องผ่านอัยการสูงสุด
ครับ
นะครับนักกฎหมายอีกเยอะแยะ
อะฮะ
นักวิชาการอีกเยอะแยะก็มีความคิดเช่นเดียวกับผม
ครับ
ในขณะเดียวกันทางศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ไปแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์รับได้เราก็ไม่ท้วงเราก็ไม่ว่ากันแต่เราบอกนี่คือปัญหา
อืม ครับ อา
เมื่อมันเป็นปัญหาแล้วเราแก้มันเสียให้มันหมดปัญหาก็คือให้ชัดเจนไปเลยว่าให้ผ่านอัยการสูงสุด
ครับ อ่า ครับ ก็อธิบายย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับก็คงเป็นความเห็นจากท่านผู้ชมอีกหลายๆความเห็นนะครับอาจจะไปพิจารณาดูอีกที
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณท่านมากที่ร่วมรายการวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ท่านดิเรกถึงฝั่งผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ